สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุน้ำชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีน การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ หรือว่าทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มาดูพลังงานหรือว่าตัวตนของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนนะคะ ใบแรกค่ะ Queen of Cups Two of Pentacles Three of Pentacles Knight of Cups Page of Wands The World พลังงานใบแรกที่ขึ้นมานะคะ ราชินีถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยนี้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำเลยนะคะ เพราะถ้วยนะคะเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของน้ำธาตุน้ำนะคะ คือความเย็นความชุ่มฉ่ำนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ มีความเป็นแม่สูงนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจที่ดีงามงดงาม ถ้าเป็นท่านชายนะคะ ในตัวตนตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจดีใจดีใจเย็นนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เช่นกันค่ะ ใบต่อมาสองเหรียญนะคะ สองเหรียญนี่คือการลังเลนะคะ สองเหรียญดูลักษณะของการยืนนะคะ เท้าเขย่งนะคะ ยืนไม่ตรงนะคะ แล้วเหรียญนี่ก็หมุนไปหมุนมาคลื่นข้างหลังด้วย ก็หมายถึงความลังเลหรือว่าความไม่สบายใจนะคะ คิดไม่ตกว่าจะแบบไหนอย่างไร จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้ามองในแง่ความรักนะคะ ถ้ามองในเรื่องอื่นๆก็เป็นการลังเลที่ไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ไพ่ใบนี้ ใบต่อมาคือสามเหรียญนะคะสามเหรียญนี้นะคะ สามารถตีความได้สองอย่างนะคะหนึ่งอาจจะมีคนอื่นเข้ามาไหม เพราะว่าเป็นอ่าสามเหรียญก็คือสามเศร้า รักสามเศร้าหรือว่ารักซ้อนใช่ไหมคะ มีคนอื่นเข้ามาไหมทำให้เกิดการลังเลนะคะ หรือถ้าจะมองจากหน้าไพ่นะคะนี่คือการวางแผนวางโครงการต่างๆ การยืนมองการเฝ้ามองนะคะ ซึ่งแผนการหรือว่าวางแผนต่างๆแล้วไม่ได้ตามที่ตัวเองตั้งใจไม่ได้ตามเป้านะคะ ก็เลยทำให้เกิดการลังเลนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่านะคะในสามเหรียญนะคะ ก็คือมีการวางแผนต่างๆร่วมกัน วางอนาคตหรือว่ามองสิ่งต่างๆร่วมกัน แต่ทำไปยังไงมันก็ไม่ก้าวหน้าไม่ไปหน้ามาหลังทำให้เกิดการลังเลนะคะไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนตนส่วนตัวของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเองนะคะก็คือจะมองอยู่สองแง่หนึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลังเลเพราะว่ามีคนใหม่เข้ามาไหมนะคะมีคนดีๆเข้ามาแทนที่ไหมนะคะสองก็คือการร่วมชีวิตหรือว่าร่วมคิดร่วมฝันกันไปแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทุกอย่างก็ยังเป็นแค่โครงการทุกอย่างก็ยังเป็นแค่แผนเป็นแค่แพลนมันไม่เดินหน้าไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะคะชีวิตนี้จะไปยังไงก็ยังไม่รู้นะคะความลังเลก็เกิดขึ้นค่ะ ใบต่อมาอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองว่านะคะในตัวตนของท่านนะคะท่านลังเลเพราะว่าน่าจะมีคนอื่นเข้ามาไหมนะคะคนอื่นเข้ามาแทนที่คนที่ท่านคบหาหรือว่าคนนั้นเข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความดีความงามพร้อมนะคะมาแล้วทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสบายใจนะคะจากที่ว่านะคะที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะไม่เคยมีความสุขเลยนะคะหรือว่าเป็นสุขปนทุกข์กับการคบกับคนเก่านะคะ พอมีคนใหม่เข้ามาหรือว่ามีคนที่มาพูดมาคุยนะคะท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่คนนี้คือคนที่ดีนะคะทำให้เกิดการลังเลสำหรับไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ใบต่อมาเป็นเด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้านะคะสัญลักษณ์เด็กนะคะก็คือการเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ที่เข้ามาเหมือนกับว่าพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะดูลักษณะเด็กคนนี้นะคะเขามองไม้เท้าที่อยู่ข้างหน้าของเขาก็คือเขาเห็นแล้วว่าอนาคตข้างหน้ามันน่าจะสดใสกว่ามันน่าจะดีกว่านะคะใบสุดท้าย The World นะคะผู้หญิงคนนี้นะคะหรือหมายถึงนางฟ้าองค์นี้ก็ได้นะคะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าลักษณะเสื้อผ้าก็เหมือนกับจะเปลือยนะคะก็คือว่าเริ่มเห็นความจริงเริ่มเห็นธาตุแท้ของกันและกันนะคะอาจจะมองเห็นธาตุแท้ของคนที่เราเคยรักมองเห็นธาตุแท้ของคนที่เราคบมานานแสนนานอย่างนี้ก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราสุขใจแล้วเราเปิดใจแล้วเราเห็นแล้วนะคะสิ่งที่เราคลุมเครือหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจนะเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะเราก็สบายใจขึ้นนะคะไพ่ใบนี้หรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็คือว่าการที่เราได้ไปคบคนใหม่การที่มีคนใหม่เข้ามาทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะคะนี่คือตัวตนของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ มาดูในส่วนตัวตนของเขานะคะพลังงานใบแรกนะคะ The Devil Ace of Cups Ace of Cups Page of Swords Judgment Eight of Swords ในส่วนตัวตนของเขานะคะใบแรกนะคะ Devil นะคะ Devil นี้เป็นไพ่แห่งความมีกิเลสตัณหานะคะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนมักมากในกามารมณ์นะคะถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะก็คือรักไปได้เรื่อยๆนะคะเป็นคนที่ มีความรักกับได้กับทุกๆคนเกิดได้ทุกเวลานะคะเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้นะคะแล้วขยายด้วยหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยก็หมายถึงว่าเขาไปหาใครเขาก็ให้ความหวังกับคนนั้นนะคะคือเจอใครก็บอกเลยว่ารักจริงนะคะรักจริงหวังแต่งหมดแหละถ้าลักษณะของ Devil กับหนึ่งถ้วยขยายกันนะคะลักษณะของ Devil นะคะเขาทำอะไรก็ได้เพื่อที่เขาจะได้ชนะหรือว่าทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขามีความสุขเพื่อให้เขาสมหวังเพื่อเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะเขาไม่ได้คิดอะไรมากนะคะนอกจากความสุขของตัวเองนะคะ Devil นะคะแล้วก็ยังขยายด้วยหนึ่งถ้วยใบต่อมาค่ะแปดถ้วย แปดถ้วยนะคะเหมือนกับว่าบางครั้งนะคะเนี่ยเมื่อเขาหวังแบบนั้นแล้วเขาไม่ได้นะคะหรือหรือถ้ามองตอนนี้ก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะเขาเริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไปเริ่มต้นกับคนนั้นคนนี้เขารักคนนั้นคนนี้น่ะ ทำให้เขาต้องสูญเสียท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปนะคะแต่ถ้วยก็คือการเดินจากเดินหนีจากอดีตนะคะนี่เพราะว่านี้นะคะเหมือนกับเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเริ่มมีคนใหม่เข้ามาเพราะว่าการกระทำของเขาเองนะคะการประพฤติปฏิบัติตัวของเขาเองที่เขาไม่หยุดนิ่งเขาไม่หยุดอยู่กับความรักที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมอบให้นะคะเขายังไปเรื่อยๆหาคนนั้นคนนี้เข้ามามีมือที่สองมือที่สามเข้ามานะคะทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องเสียใจมาถึงตอนนี้เขาเจอเองนะคะนี่แปดถ้วยเขากำลังเดินหนีจากสิ่งเก่าๆนะคะก็คือเขาเศร้าเขาเสียใจนะคะเมื่อเขารู้แล้วว่ารักที่เขาหวังน่ะเขาไม่ได้นะคะคือเขามีคนอื่นก็จริงแต่ลึกๆแล้วเขามีความมุ่งหวังกับตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่แล้วนะคะเขากำลังพบกับความเสียใจใบต่อมาคือเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบก็คือการทะเลาะการขัดแย้งกันนะคะการที่ต้องเดินจากใครคนใดคนหนึ่งในชีวิตไปนะคะซึ่งคนคนนั้นเป็นคนที่มีค่าเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาแต่เขาไม่สามารถจะรักษาสิ่งนี้ไว้ได้นะคะแตกต่างกับตัวของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะจากหน้าไพ่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเริ่ม เริ่มรับรู้สิ่งต่างๆเริ่มยอมรับสิ่งต่างๆนะคะเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมันไม่ใช่มันเป็นความทุกข์ มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะเขายังเผื่อแผ่จิตใจเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่นๆต่อไปอีกนะคะใบต่อมาคือ judgment judgment เป็นการประกาศข่าวนะคะซึ่งจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายที่ดูที่การขยายนะคะอาจารย์จะพูดแบบนี้นะคะ ขยาย Judgment ก็คือแปดดาบ เพราะฉะนั้นแปดดาบตอนนี้เขาอยู่ในภาวะมืดแปดด้านค่ะ เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาจะไปหาท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังจะไปงอนง้อก็เหมือนกับว่าเริ่มเห็นแล้วว่าท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเขาแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นแล้ว อ่ะก็คือมันเกิดขึ้นซ้ำซากนะคะ เกิดแล้วเกิดอีกนะคะ ไปง้อก็คืนดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังให้โอกาส แล้วเขาก็ไปอีก เพราะเขาเป็นเดวิลนะคะ เขาก็ไปหาคนใหม่ไปเริ่มต้นไปเรื่อยๆตามนิสัยเจ้าชู้ของเขานะคะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เขามืดแปดด้าน เขาตัดสินใจไม่ได้นะคะ อยู่ในช่วงของวิบากกรรมของเขาเองก็คือ judgment นะคะ เขาต้องได้รับกรรมได้รับสิ่งที่เขาทำนะคะในตัวตนของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เขาเศร้านะคะ เขาเสียใจ เขาอยากกลับไปหาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าจะไปแบบไหนอย่างไร เขาอยู่ในภาวะของอาการมืดแปดด้านนะคะ แล้วต่อไปล่ะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคต ไพ่สรุปจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ The Moon Four of Swords The Fool The Magician Ten of Swords Wheel of Fortune ไพ่นะคะ ไพ่สรุปบอกนะคะว่า The Moon ก็คือความลังเล ความเศร้าความเหงานะคะ ดูได้เลยนะคะ หน้าไพ่นี่ พระจันทร์เหงาแล้วต้นไม้ก็เหงา ไม่มีใบมีแต่กิ่งก้าน พื้นนะคะนี่พื้นก็เงียบเหงา พื้นน้ำเงียบเหงา แล้วก็หน้าไพ่สีเทาๆนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของความเหงาความเศร้าต่างๆนะคะ บรรยากาศระหว่างท่านผู้ชมกับเขาตอนนี้คือความเศร้าความเหงานะคะ แล้วขยายด้วยสี่ดาบ สี่ดาบก็คือการนิ่งแล้วการปล่อยวางต่างๆแล้วนะคะ น่าจะหมายถึงท่านผู้ชม และเขานั่นแหละตอนนี้คือนิ่งนะคะ เริ่มปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่เคยเขาอาจจะเคยตามง้อตามตื้อแหละก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาท้อเขาปล่อยวาง ตัวท่านผู้ชมก็นิ่ง นิ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราทำใจได้แล้วนะนะคะ ขอความสุขส่วนนี้เธอ ขอความสุขในส่วนตัวนี้นะคะ ใบต่อมา The Fool นะคะ The Fool ก็คือความเริ่มเป็นอิสระเสรีต่อกันและกันนะคะ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่อยากผูกพัน ไม่อยากผูกมัด ไม่อยากยึดติดกับความสุขบนทุกข์อีกแล้วนะคะ ตัวท่านผู้ชมเองก็เริ่มหูตาสว่างขึ้นนะคะ เริ่มรู้แล้วว่าคนที่อยู่ด้วย หรือว่าคนที่เราคบมานานแสนนานน่ะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียวเลยนะคะ เขาเผื่อแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หลายๆครั้งหลายหนจนเราเริ่มทำใจไม่ได้แล้วนะคะ ใบต่อมาค่ะคือ The Magician The Magician เป็นสัญลักษณ์ของคนเก่งคนฉลาดแต่ในด้านความรักแล้วไม่ดีนะคะก็คือรักง่ายหน่ายเร็วค่ะก็น่าจะเป็นตัวแทนของเขานั่นแหละนะคะก็คือเขารักคนนั้นรักคนนี้รักคนนั้นรักคนนี้นะคะแล้วก็จะกลับมาง้อท่านผู้ชมใหม่อย่างนี้นะซึ่งซึ่งจากหน้าไพ่นะก็เหมือนกับว่าท่านผู้ชมให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะใบต่อมานะคะความสัมพันธ์นะคะสิบดาบค่ะสิบดาบบอกเลยว่าจบสิ้นกันไปแล้วนะคะทั้งเขาและท่านผู้ชมตอนนี้นะคะไม่สามารถจะดำเนินต่อไปได้นะคะเพราะว่านะคะสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเจ็บปวดเหลือเกินนะคะคือพอแล้วกับการกระทำของคุณพอแล้วกับสิ่งที่คุณให้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะรู้สึกแบบนั้นและตัวเขาก็ไม่ได้ต่างกันนะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่สรุปความสัมพันธ์ใช่ไหมคะเขาก็เจ็บปวดไม่น้อยไปจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะเพราะเขาคิดว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสนี้จากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบ้างที่ผ่านมาเมื่อไหร่ที่เขาไปขอโอกาสท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ให้โอกาสใช่ไหมคะใบสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune นะคะซึ่งใบนี้น่าจะเป็นใบก้ำกึ่งแล้วนะคะเป็นใบที่บอกว่าไม่แน่นะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะหวนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ซึ่งในวันไหนอาจารย์ก็ไม่สามารถจะบอกได้เพราะว่า Wheel of Fortune นี้เป็นกงล้อชีวิตนะคะทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกับเขาต้องหมุนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเคยทำบุญทำกรรมร่วมมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะเมื่อเลิกรากันไปก็ต้องหมุนกลับมาเจอกันนะคะ ต่อไปการเจอกันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะเหมือนกับว่าเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายเจอประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาแล้วอาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะเพื่อปรับปรุงสิ่งเก่าสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจสิ่งที่ทำให้อกหักเสียใจก็ได้นะคะหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะคะ Wheel of Fortune นะคะอาจจะหมายถึงว่าถึงช่วงแล้วนะคะหมดกรรมนะคะหรือหมดบุญต่อกันก็ต้องเดินจากกันไปนะคะคือ Wheel of Fortune มันเป็นการหมุนของกงล้อชีวิตใช่ไหมคะหมุนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะตีความว่านะคะทั้งท่านผู้ชมและเขานะคะอาจจะนะคะอาจจะเป็นช่วงที่หมดบุญหมดกรรมที่ทำต่อกันมาเคยร่วมชาติร่วมขันตักบาตรร่วมชาติทำบุญ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาแต่ตอนนี้มันมันหมดบุญหมดกรรมต่อกันแล้วนะคะก็คงต้องเดินจากกันไปไปคนละทิศคนละทางไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในด้านความรักนะคะของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะก็ เป็นความรักที่ต้องทำใจหน่อยนะคะ แต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้มแข็งมากเลยนะ จากหน้าไพ่นะคะ เข้มแข็งมาก เพราะว่ารับรู้สิ่งต่างๆ เริ่มทำใจได้ แล้วก็เห็นแล้วว่าจะไม่ยอม จะไม่ยอมให้เขาหลอกอีกต่อไป จะไม่ยอมให้เขามาเอาสิ่งเก่าๆซ้ำซากให้เราเจ็บปวดอีกต่อไปนะคะ พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า แต่ไพ่สรุปที่อาจารย์ว่ายังมีปัญหาตรงที่ว่า Wheel of Fortune เป็นใบสุดท้ายนะคะ อาจจะมีโอกาสหวนกลับมาหากัน หรือจบกันไปด้วยกงล้อชีวิตก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดล่ะคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง Justice Ten of Wands The Hanged Man Eight of Wands ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสด Justice ก็คือการมีเหตุมีผลนะคะสิบไม้เท้าคือภาระหนักหรือความรักที่เข้ามา แฮงแมนการอดทนการคิดการพิจารณานะคะไพ่จะบอกว่านะคะเมื่อมีคนเข้ามาท่านมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะให้ใช้เหตุผลนะคะอย่ามองความรักที่อารมณ์หรือว่าอย่ามองที่รูปร่างหน้าตาสิ่งอื่นๆให้มองด้วยเหตุด้วยผลนะคะแล้วก็ใช้ความอดทนดูกันไปนานๆก่อนแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นก็คือแปดไม้เท้านะคะความรักความสมหวังหรือว่าสิ่งที่ท่านมองเห็นน่ะจะทำให้ท่านได้เลือกคนดีเลือกคนดีเข้ามาในชีวิตเรื่องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวท่านเองนะคะท่านมีเข้ามานะคะแต่ไพ่เตือนนิดนึงว่าให้พิจารณาดีๆนะคะให้ใช้ความอดทนในการคบกันมองกันไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเป็นความรักหรือว่าคนรักกันนะคะให้ใช้เวลาไปสักสักพักดูใจกันไปนานๆค่ะ ทีนี้ไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ Third จักระอาชาเจลชาโมเอลนะคะอันนี้คือจักระที่สามนะคะเทวทูตแห่งสวรรค์ไพ่จะบอกว่าท่านมีพลังงานดีๆนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะเนี่ยช่วงท้องของท่านมีแสงสว่างออกมาท่านมีพลังงานดีๆเข้ามาแล้วนะคะให้ท่านรับรู้ถึงพลังงานที่ท่านมีนะคะให้ท่านมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเพื่อที่ว่าท่านจะได้บรรลุในสิ่งที่ท่านต้องการมีพลังงานดีๆเข้ามาก็ให้ยืนหยัดกับสิ่งนั้นนะคะคือถ้าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่ท่านเคยเจอก็ให้ท่านลืมไปให้เอาพลังงานที่ท่านเริ่มมีท่านเริ่มมีความเข้มแข็งเอาสิ่งนั้นเข้ามามาเข้ามาช่วยนะคะเข้ามาทำให้จิตใจของท่านเข้มแข็งขึ้นนะคะให้รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ คือบางครั้งบางทีท่านต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวท่านนะคะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ก็จะทำให้ท่านมีความมั่นคงขึ้นได้นะคะ ใบต่อมาค่ะ Angel of Balance นะคะก็คือนางฟ้าแห่งความสมดุลนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนจะบอกว่านะคะในชีวิตรักของท่านนะคะไพ่จะเตือนว่ามันอาจจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปที่มันไม่มีความสมดุลกันมันไม่ balance กันนะคะอาจจะเป็นการขาดสมดุลทางด้านอารมณ์ไหมคนหนึ่งรักมากนะคะก็หมายถึงท่านผู้ชมนี่แหละนะคะรักมากมีความมุ่งมั่นมีความมุ่งหวังแต่อีกคนกลับรักได้ทุกๆคนรักได้กับสิ่งใหม่ๆนะคะก็เหมือนกับว่ามันขาดการ balance กันนะคะไพ่ใบนี้เตือนนะคะเตือนว่านะคะให้ท่านยอมรับตัวท่านเองที่ผ่านมาท่านขาดการยอมรับในตัวท่านนะคะเหมือนกับว่าถ้าท่านขาดการยอมรับในตัวท่านเองท่านเห็นท่านเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเป็นความสำคัญสุดท้ายจักรวาลก็มองท่านเช่นนั้นเหมือนกันจักรวาลก็จะให้ความสำคัญกับท่าน ให้ท่านเป็นคนสุดท้ายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ท่านกลับมามองตัวเองนะคะมองตัวเองให้ความสำคัญให้คุณค่ากับตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ attachment นะคะไพ่ใบนี้ก็คือการผูกมัดการผูกติดตนเองกับพันธนาการหรือหน้าที่หรือความคิดเก่าๆนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะเนี่ยท่านมองดูไฟล์ที่อยู่ตรงหน้าท่านแล้วก็โซ่ที่ผูกแขนท่านนะคะเหมือนท่านได้ผูกมัดตัวท่านไว้กับอดีตหรือผูกมัดตัวท่านเองไว้กับคนเก่าๆนะคะทำให้ท่านมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะไพ่ก็จะบอกว่านะคะให้ปลดปล่อยตัวท่านเองจากสิ่งเก่าๆซะนะคะจัดการกับตัวเองจัดการกับความคิดของตัวเองนะคะให้คิดถึงตัวเองให้มองถึงตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะมองในแง่บวกมองสิ่งดีๆว่าเรามีอะไรเรามีคุณค่าเรามีความดีงามเรามีทุกๆสิ่งทุกอย่างที่พร้อมนะคะคือให้มั่นใจในตัวเองไพ่จะบอกแบบนี้นะคะก็คือให้ตัดความกังวลตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านต้องการค่ะ ก็เหมือนกับไพ่จะบอกว่าท่านเคยเจ็บปวดมาแล้วท่านเคยเสียใจมาแล้วนะคะตอนนี้ท่านปล่อยโซ่ตรงนี้ออกซะอย่าไปผูกอย่าไปพันธนาการไว้กับอดีตหรือกับคนเก่าๆปล่อยออกแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะไพ่จะบอกแบบนี้ค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะในเรื่องความรักช่วงนี้นะคะก็จะเป็นไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับว่าท่านเจอความเจ็บปวดเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การทะเลาะการขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนั่นแหละนะคะตอนนี้ท่านเริ่มเข้มแข็งแล้วท่านเริ่มที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้แล้วนะคะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะที่อาจารย์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มีกงล้อชีวิตนะอาจจะหมุนกลับมาหากันและการกลับมาครั้งนี้น่าจะดีกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าต่างฝ่ายต่างได้รับผลจากการกระทำแล้วก็คือความเจ็บปวดต่างฝ่ายต่างเสียใจไปแล้วเจ็บปวดไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะสำหรับท่านที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ